อืม อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง วันนี้ได้ ขาหมูพะโล้ไข่พะโล้ค่ะ เมนูอันกระแสน้ำเพิ่นเนาะค่ะ เห็นเพิ่นยังเฮ็ดกินแบบก็อยากกินแซ่บๆค่ะ แต่ว่าเป็นขาหมูนะคะ เป็นเราทำเป็นขาหมูค่ะ มาค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ แล้วก็มีพริกกระเทียมสดมาด้วยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม ส้มค่ะ มีผักคะน้าค่ะ แต่ไม่มีผักดองค่ะ อืม น้ำแบบอร่อยเข้มข้นมาก ขอกินชิ้นนี้ก่อนนะคะ แต่ว่า มันก็จะสับยาก ขอซดน้ำนะคะ อร่อยมากมาก ฝีมือเราทำเอง เฮ็ดกินเองแซ่บๆพี่น้องค่ะ อร่อยมาก หม้อนี้ก็ลงทุนไปประมาณ ขาหมูเครื่องปรุงรวมทุกอย่างก็ประมาณร้อย ไม่ถึงสองร้อยค่ะ ได้กินแซ่บๆอร่อยค่ะ มันยังมีเหลืออยู่ในหม้อเก็บอยู่ค่ะ สองชิ้น ถ้ามีเวลาว่างเขาก็เฮ็ดกินเองกับ แซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เราทำกินเองก็ได้ตามใจ เราซื้อเขากินก็สะดวกค่ะได้ ก็จะแบบแพงนิดนึง แต่ว่าถ้าเราทำเองเราก็ลดต้นทุนเราลงได้ คำใหญ่ๆเลย ไม่มีผักดอง ถ้ามีผักดองก็จะอร่อยอีกแบบนึง มันกินข้าวขาหมู ต้มไก่ จะเป็นกระดูกมากกว่า ไม่แทะทีหลังค่ะ น้ำจิ้มอร่อยนะคะ อืมไข่เกือบออก ไข่สีสวยนะคะ ผ่าให้ดูเนี่ยสีสวยมากค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ อืม อืม จานหล่น พื้นที่มันแคบค่ะ ทำใหญ่ๆแล้วค่ะ อืม หนังแบบฉ่ำๆเด้งๆคำใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อืม แซ่บอีหลีเหรอพี่น้อง น้ำนี่ก็แบบ สดแบบอร่อยมาก รสชาติไม่โดดค่ะ หวานนัวกลมกล่อมค่ะ ขาหมูกระโดดค่ะ <laughs> มา อืม แซ่บจริงๆ อืม ไข่ ไข่อร่อยมาก แบบ พอดีพอดี สีสวยๆ อร่อยค่ะเพื่อน แซ่บมากจริงๆเลย ทำรอบนี้ ก็แซ่บทุกรอบเลยค่ะ รอบนี้หิวจัดมาก แต่ว่าแซ่บมาก เต็มๆคลิปทำแบบอาหารให้ดูด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆดูให้ด้วยนะคะ เปื่อยดีจริงๆเลย ตุ๋นไม่นานนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ไม่เลี่ยนไม่มันนะคะ อร่อย ลองค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไม่หมดค่ะ คลิปยาวมาก สำหรับคลิปนี้ก็ เป็น หมูพะโล้นะคะ ขาหมูพะโล้ หมูพะโล้ใน กระแสโซเชียลค่ะ แต่เราเป็นทำทำเป็นขาหมูพะโล้ค่ะ อยากกินแบบอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ไข่ก็อร่อย แซ่บมาก คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆ ฝากพี่น้องทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขาหมูพะโล้แซ่บๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีมีความสุขร่ำๆรวยๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ